จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆตามแบบฉบับสาวไทยจ้า มื้อนี้สาวไทยมีอีหยังมาให้เบิ่ง อีก2อาทิตย์มันจะเป็นเทศกาลอีสเตอร์นะแม่จ้า หรือว่า ประเทศสวีเดนเอิ้นเทศกาล påsk เนาะจ้า สาวไทยก็เลยไปตัดกิ่งไม้มา งาไม้มา แล้วก็ อีก2อาทิตย์เฮาสิมาเบิ่งผลงานเนาะจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใดอันนี้ไปตัดมาแล้ว แล้วสาวไทยก็สิเอาไปเสียบไว้ในน้ำในแจกันมีน้ำจ้ะแล้วอีก2อาทิตย์เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใด ไอ้นี่ เป็นต้นไม้ ที่บ่ทันได้ตายเด้อจ้ะนี่ แต่ว่ามันบ่มีใบคือใบมันโลนออกหมดหน้าไอ้ฤดูใบไม้ร่วงก็คือบ่มีหยังก็หล่อนแกกแสกจั่งซี้ล่ะจ้ะบ่มีหยังจักแนวไปตัดมาเดี๋ยวสิมาจุ่มไว้ในน้ำ สาวไทยเอามาเฮ็ดอีหยังงาไม้เอามาเสียบไว้ในน้ำเฮ็ดหยังให้มันเกิดอีหยังขึ้นมา คันผู้เฒ่าผู้แก่บ้านนี่มันเป็นเทศกาล ประจำปีของเขาเนาะจ้ะเขาสิมีทุกปี ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบ่สามารถเข้าไปในป่าได้ไปหาตัดงาไม้ได้ เขาก็จะมีขายอยู่ในห้างจ้ะมีขายในห้างกำส่ำนี้ก็ราคาประมาณ39โครนหรือว่าอยากได้กำใหญ่แน่ก็สิราคาเพิ่มขึ้นไป บ่แม่นต้นไม้ทุกต้นเด้จ้ะที่เพิ่นสามารถตัดมาเสียบได้ มันสิมีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เพิ่น ก็คือเพิ่นจะเฮ็ดก่อน เทศกาล påsk จ้ะเพิ่นจะเอามาเสียบในน้ำก่อนประมาณ2อาทิตย์ต่างเฮาขี่รถหรือว่าย่างไปนำหมู่บ้านเล็กๆอะจ้ะจะเห็นผู้เฒ่าผู้ลางคนเพิ่นสิได้อันนี้ล่ะ อันติดห้อยดากจักรยานเพิ่นไปหรือว่าผู้ลางคนก็ย่างออกกำลังกายถือจั่งซี้ล่ะจ้ะผู้ลางคนก็จะ อันนี้สาวไทยไปตัดมาแล้ว ไปตัดมามื้อนี้อะจ้ะสดๆใหม่ๆเลย เดี๋ยวก็สิเอาเหล้าไปแช่ไว้ในน้ำจ้ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนเนาะ เนี่ยจ้ะสาวไทยได้มาแล้ว จะเอามาเสียบไว้ใส่ น้ำไว้แบบนี้ละจ้ะจ้ะ เสียบไว้แบบนี้เลย จ้ะเดี๋ยวอีก2อาทิตย์ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานกันเนาะจ้ะเดี๋ยวสาวไทยสิเอาผลงานมาให้เบิ่งอีก2อาทิตย์ว่ามันสิเป็นแบบใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้จังใดกะขอให้เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนมีความสุข ในวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ